สวัสดีค่ะนักเรียน เปิดเทอมใหม่เจอกันนะคะ เจอกัน วันเปิดเรียนใหม่ นะคะ นักเรียนทุกคนคงรู้จัก ชื่อเพื่อนๆกันแล้วนะคะ ภายในห้องเรียนนะคะ แต่นักเรียนทุกคนยังไม่รู้จักชื่อคุณครู คุณครูขอแนะนำชื่อให้นักเรียนทุกคนได้รู้จักนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนรู้ด้วยกันตลอดปีการศึกษา 2564 นะคะ เราจะอยู่ด้วยกันอีกนานนะคะ เพราะฉะนั้นทำความรู้จักชื่อกันไว้ นะคะ เรียกชื่อคุณครูให้ถูก บางคนไม่รู้จักชื่อคุณครู ถามว่าอยู่ห้องอะไร บางคนยังบอกไม่ได้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณครูบอกไปแล้ว ให้นักเรียนจำและเรียกชื่อคุณครูให้ถูกนะคะ คุณครูชื่อคุณครูอนงค์ นนลือชา หรือชื่อเล่นคุณครูนงนะคะ เรียกให้ถูกนะคะ ทีนี้เมื่อคุณครู แนะนำชื่อไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะทำความรู้จักชื่อของนักเรียนแต่ละคนบ้างนะคะ แต่นักเรียนยังไม่ต้องแนะนำชื่อตอนนี้นะคะ คุณครูจะให้แนะนำชื่อผ่านทางไลน์นะคะ หวังว่าทุกคนคงมีชื่ออยู่ในไลน์กลุ่มของชั้นแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนแนะนำชื่อเสร็จแล้วส่งลงไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่า ใครชื่ออะไรบ้าง โดยนักเรียนจะต้องแนะนำทั้งชื่อจริง ชื่อเล่น แล้วก็หมู่บ้านที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะเข้าไปดูในไลน์ว่ามีใครบ้าง จะทำความรู้จักกับนักเรียนแต่ละคนนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยคุยกันใหม่ สวัสดีค่ะ